รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้
สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับอาเหมานะครับทีเด็ดบอลเต็งนะครับ วันนี้วันจันทร์นะครับที่ยี่สิบสองนะครับนะพฤศจิกายนสองห้าหกสี่นะครับนะ อ่ะรอแป๊บนะครับลืมนะครับลืมปากกาอ่ะปากกาพิเศษโจโผมานะครับมาแล้วครับนะ วันนี้หมาก็คัดบอลนะครับให้มาให้อยู่สองคู่นะครับ เป็นบอลซีเรียอาของอิตาลีนะครับนะระหว่างครับเวโรน่านะครับพบกับเอ็มโปลีครับเตะเวลาเที่ยงคืนครึ่งนะครับคู่ที่สองครับ เป็นบอลลาลิก้าสเปนนะครับระหว่างครับราโยเบ เบยากาโน่นะครับกับมายองก้านะครับนะเตะเวลา ตีสามตรงนะครับนะ ไปสรุปผลบอลของเมื่อคืนกันก่อนนะครับโอ้โหคู่แรกนะครับโอ้โหเรียบร้อยครับ อ่าให้เชียร์เอเวอร์ตันนะครับโอ้สู้ไม่ได้เลย นะครับดูแค่ครึ่งแรกนะครับ โอ้โหแมนซีเนี่ยครับโอ้โหไปกลางมุ้งอยู่ฝั่งเดียวครับไปกลางอยู่ฝั่งเอเวอร์ตันนะครับบอกตรงเลย ไม่รอดนะครับนะ ให้ลองไปที่สองลูกนะครับโอ้โหเรียบร้อยครับโดนไปสามเม็ดเสียเต็มกันไปนะครับสำหรับคู่แรกนะครับ คู่ที่สองให้เชียร์ไปที่สเปอร์นะครับ ราคาครึ่งคลูกนะครับสเปอร์ชนะ สองหนึ่ง ครับ กินครึ่งกันไปนะครับแล้วหมอก็ให้นะครับ สูงเต็มเกมไปที่สองลูกครึ่งนะครับนะผลสกอร์ครับ สองหนึ่ง ก็กินเต็มกันไปนะครับสำหรับทั้งสองหน้าเลยนะครับสำหรับคู่สเปอร์นะครับ อ่ะมาดูวันนี้นะครับวันนี้นะครับ มาดูคู่แรกครับเวโรนากับเอ็มโปลีนะครับ สถิตินะครับห้านัดล่าสุดที่เจอกันนะครับ เอ็มโปลีนะครับชนะไปสองนะครับเวโรนาชนะไปหนึ่งแล้วก็เสมอไปนะครับสองเกมนะครับนะ มาดูครับห้านัดล่าสุดนะของเอ็มโปลีนะครับ นะครับ อ่าไม่ใช่นะครับใช่หรือเปล่า เฮ้ยเวโรนานะครับ พูดผิดอีกแล้วครับนะ มาดูครับห้านัดล่าสุดของเวโรนานะครับตอนแรกไปเยือนนะครับ เสมอ หนึ่งหนึ่ง นะครับนัดที่สองเล่นบ้านชนะ สองหนึ่ง นัดที่สามไปเยือนเสมอ หนึ่งหนึ่ง นัดที่สี่นะครับเล่นบ้านชนะ สี่หนึ่ง นะครับนัดที่ห้าไปเยือนแพ้ สามสอง ส่วนใหญ่ครับที่ดูนะครับ ห้านัดหลังสุดนะของเวโรนาครับในบ้านดีผลงานดีแต่เกมเยือนแย่นะครับนะ อ่ะมาดูครับในบ้านห้านัดล่าสุดนะครับ ในบ้านห้าห้าล่าสุดนะครับโอ้โหเป็นครับบอกแล้วนะครับในบ้านผลงานดีมากๆนะครับ ชนะสี่แพ้แค่เกมเดียวนะครับสำหรับเวโรนานะครับ มาดูครับห้านัดล่าสุดนะของเอโปลีนะครับนัดแรกครับนัดแรกกับนัดสองได้ในบ้านครับเสมอสองนัดเลยนะครับ นัดที่สามไปเยือนชนะ สองหนึ่งนะนัดที่สี่ได้บ้านแพ้ สองศูนย์ นัดที่ห้าไปเยือนนะครับชนะ สี่สอง นะครับนะ ห้านัดล่าสุดเราชนะสองเสมอสองแพ้สองนะครับ มาดูเกมเยือนนะครับห้านัดล่าสุดของเอโปลีนะครับโอ้โหเอโปลีก็ไม่ใช่ย่อยนะครับสูสีเลยครับ เกมเยือนนะครับห้านัดนี่นะครับชนะไปสี่แพ้แค่เกมเดียวนะครับนะ ดูตารางคะแนนนะครับ เวโรน่าอยู่อันดับสิบนะครับแข่งสิบสองนัดชนะสี่เสมอสี่แพ้สี่มีอยู่สิบหกคะแนนนะครับส่วน เอ็มโปลีครับอยู่อันดับสิบเอ็ดนะครับแข่งสิบสองนัดเท่ากันชนะห้า เสมอหนึ่งแพ้หกแต่แพ้เยอะกว่านะครับมีอยู่สิบหกคะแนนนะครับ ดูเกมเย่านะครับของเวโรน่าครับแข่งไปหกนัดชนะสี่ครับ ไม่มีเสมอแพ้แค่สองเกมเท่านั้นครับ เกมเยือนครับโอ้โหสูสีจริงครับเอ็มโปลีครับเกมเยือน ห้านัดนะครับนะชนะสี่ ไม่เสมอแพ้แค่เกมเดียวครับโอ้โหบอกตรงครับนะ นะครับเวโรน่าในบ้านก็ดีนะครับ เกมเยือนของเอ็มโปลีก็ดีนะครับวันนี้ยังไงกันครับวันนี้นะ <coughs> นะครับมาดูครับ ที่แฮนดิแคปครับ นะครับ เดทนะครับราคานะครับ เปิดมานะครับคือคุณลูกครับดามเจ้าบ้านที่ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ นะครับส่วนเยือนที่ ศูนย์จุด เก้าศูนย์ ครับด้านเลทที่สองราคาคงที่ครับคือคุณลูกครับดามเจ้าบ้านไหลลงที่ ศูนย์จุดเก้าห้า ส่วนเยือนไหลขึ้นที่ ศูนย์จุด เก้าแปด นะครับ เลทราคาเวอร์เลทแรกสามลูกนะครับเลทที่สองก็สามลูกนะครับนะ ถ้าดูจากราคานะครับครึ่งคุ้มลูกนะครับเลทราคาโอเวอร์สามลูกถือว่าสมดุลนะครับนะ น้ำเจ้าบ้านเก้าห้าเยือนเก้าแปดนะครับอ่ะคู่นี้เชียร์ไปเจ้าบ้านนะครับนะ นะครับ เอ็ม แปดแปด เจ้าบ้านเก้าสี่เยือนเก้าเก้าถือว่าสูสีนะครับสำหรับคู่นี้นะครับนะ นะครับคู่แรกครับเชียร์เจ้าบ้านก่อนนะครับ คู่ที่สองมาดูครับลาโยนะครับกับมายองก้านะครับ สถิตินะครับห้านัดล่าสุดที่เจอกันนะครับนะ ลาโยนะครับชนะไปสองมายอร์ก้าชนะไปสองแล้วก็เสมอไปหนึ่งเกมนะครับ มาดูครับห้านัดล่าสุดนะครับของลาโยนะครับนัดแรกไปเยือนนะครับแพ้ สองหนึ่ง นัดที่สองได้บ้านเสมอ ศูนย์ศูนย์ นะครับนัดที่สามนะครับได้บ้านชนะ หนึ่งศูนย์ นัดที่สี่ไปเยือนแพ้ สามสอง นัดที่ห้าในบ้านนะครับ ชนะสามชนะ สองหนึ่ง ครับห้านัดล่าสุดชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองครับ ส่วนใหญ่จากห้านัดนะครับในบ้านดีแต่เกมเยือนไม่ดีนะครับสำหรับลาโยนะครับนะ มาดูครับเกมในบ้านนะครับห้านัดล่าสุดนะครับโอ้โหบอกแล้วครับในบ้านถือว่าดี ชนะสี่เสมอหนึ่งยังไม่แพ้ใครเลยนะครับห้านัดล่าสุดของลาโยนะครับ มาดูครับห้านัดล่าสุดของมายอร์ก้านะครับ โอ้โหบอกตรงครับห้านัดล่าสุดนะครับ เสมอไปสี่เกมนะครับ แล้วก็แพ้แค่หนึ่งเกมนะครับนะ สุดยอดนะครับนะมายอร์ก้านะครับ อาดูเกมเยือนครับเป็นไงบ้างครับเกมเยือนนะครับนะส่วนมากเกมเยือนไม่ค่อยดีครับ มายอร์ก้านะครับห้านัดล่าสุดนี่เสมอสองแพ้สามนะครับ เสมอสองเกมล่าสุดนะครับอีกสามเกมแพ้รวดนะครับถือว่าเกมเยือนไม่ดีนะครับสำหรับมายอร์ก้า นะครับ อ่ะดูเกมเหย้าของราโยหน่อยครับแข่งหกชนะห้า เสมอหนึ่งไม่แพ้ใครเลยนะครับนะมีอยู่นะครับ อยู่หกคะแนนนะครับ เกมเยือน ไอเกมเหย้านะครับเอาดูเกมเยือนสักหน่อยนะครับของมายอร์ก้าแข่งหก ชนะหนึ่งเสมอสองแพ้ไปสามเกมนะครับ นะครับ ดูโดยรวมนะครับราโยนี่อยู่อันดับเจ็ดนะครับแข่งสิบสามนัดชนะหกเสมอสองแพ้ห้ามีอยู่ยี่สิบคะแนนครับส่วนมายอร์ก้าอันดับสิบสามนะครับ สิบสามนัดเท่ากันนะครับชนะสามเสมอหกแพ้สี่นะครับนะมีอยู่ สิบห้าคะแนนนะครับ ดูที่แฮนดิแคปนะครับ แฮนดิแคปครับเรทแรกเปิดมาครับครึ่งคุ้มลูกครับดับเจ้าบ้านที่ หนึ่งจุดศูนย์สาม นะครับส่วนเยือนที่ ศูนย์จุดแปดเจ็ด ครับเรทราคา นะครับเรทที่สองนะครับราคาไหลลงอยู่ที่ครึ่งลูกครับน้ำเจ้าบ้านไหลลงอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าสี่ ส่วนเยือนที่ ศูนย์จุดเก้าเก้า ครับเรทราคาโอเวอร์เรทแรกครับสองลูกควบสองลูกครึ่งทั้งเรทแรกแล้วก็เรทที่สองนะครับ ครึ่งลูกนะครับ นะ เรทราคาโอเวอร์สองลูกควบสองลูกครึ่งก็โอเคอยู่นะครับนะ น้ำเจ้าบ้านอยู่เก้าสี่คู่นี้เชียร์เจ้าบ้านนะครับนะอ่ามาดูนะครับสรุปนะครับ มาดูคู่แรกก่อนครับ เวโรน่ากับเอ็มโปลีนะครับ นะครับ น้ำเจ้าบ้านนี่โอ้โหอยู่หนึ่ง หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ส่วนเยือน เก้าสี่แล้วสลับครึ่งลูกครับถ้าครึ่งลูก ครึ่งลูกน่าเล่นนะครับเหมามองไม่น่าขาดนะสลับคู่นี้นะ นะครับอาสรุปครับ อ่ะเชียร์ไปครับเวโรน่า นะครับ ครึ่งลูก นะครับ นะคู่นี้นะครับ ให้เล่นนะครับ นะ ให้เล่นต่ำนะครับที่สามลูกนะครับเล่นต่ำไปเลยครับลูกนี้สามลูกนะครับ คู่ที่สองครับเชียร์ที่ราโยนะครับ นะครับ ที่ครึ่งลูกนะครับ กดสูงไปครับสองลูกเลยนะครับกดสูงไปที่สองลูกนะครับนะวันนี้ให้สองหน้าเลยทั้งสองคู่นะครับนะ ใครชอบก็ตามไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับนะ นะครับแล้วก็ ให้สูงครึ่งแรกไปด้วยนะครับครึ่งควบลูก นะครับสูงครึ่งแรกไปเลยครับสามหน้าไปเลยนะครับสำหรับคู่ ลาโยนะครับนะ นะครับใครชอบก็ตามไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับใครอยากรับบอลสดนะครับ หรือบอลสเต็ปบอล วี พี เพิ่มนะครับนะ เหมาแนะนำครับให้เข้าเข้ากลุ่มของอาเหมานะครับนำไปรับที่เด็ดนะครับ นะครับอยากเข้ากลุ่มทัก ไอ ดี ไลน์ส่วนตัวมาครับ เอ เอช เอ็ม เอ โอ เก้าเก้า นะครับรายละเอียดอยู่ด้านล่างใต้คลิปนะครับวันนี้อาเหมาก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ